สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Word ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเทคนิคในการแปลงตัวเลขนะครับ อย่างเช่น หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เนี่ย ให้เป็นข้อความที่เป็นตัวจำนวนเงินเห็นไหมครับ หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท โดยที่ว่าถ้าผมเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย บาทแบบนี้ แล้วผมสามารถให้ Microsoft Word นะครับคำนวณตรงนี้ได้นะครับ ดูนะครับ ถ้าผมกดฟังก์ชัน คีย์ เอฟ เก้า เนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย บาทละนะฮะ คราวนี้ลองมาดูนะครับ วิธีการทำแบบนี้เนี่ย เราทำกันยังไงนะครับมาดูแบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือเราจะสร้างเป็นตารางขึ้นมานะครับ แล้วในตารางก็จะมีตัวเลขนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ผมก็มา insert table นะครับ เอาง่ายๆสักแบบนี้แล้วกันนะครับสามคูณสามนะครับอพอได้แบบนี้นะครับ ผมก็พิมพ์นะครับ อย่างเช่น กาแฟนะครับ ชา แล้วก็น้ำผลไม้แล้วกันแบบนี้นะฮะ แล้วผมก็มียอดขายแล้วกันนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย อันนี้เป็น สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า น้ำผลไม้เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แบบนี้นะครับ คราวนี้หากผมต้องการที่จะมีคอลัมน์นี้ที่เป็นตัวข้อความนะครับ ผมก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ คือถ้าข้อมูลเราอยู่ในตัวตารางเนี่ย เราจะเห็นตัวแท็บตรงนี้นะครับ ตรง Table Tools เนี่ย เลือกมาที่ Layout แล้วเราก็เลือกมาที่ตรงนี้นะครับ Formula คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ตรงที่ Formula ตรงนี้นะครับ เราพิมพ์แบบนี้เข้าไปนะครับ เท่ากับ แล้วก็คราวนี้นะครับ เราต้องดูว่า Microsoft Word นะครับ อ้างอิงตารางแบบไหน วิธีการจะเหมือน Excel เลย ถ้าเรามองว่าตรงมุมบนซ้ายสุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวคอลัมน์ A แล้วก็แถวที่หนึ่ง ส่วนตรงตัวเลขตรงนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ที่สอง คือคอลัมน์ B แถวที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ผมพิมพ์เท่ากับ บี หนึ่ง แบบนี้แล้วก็ backslash star นะครับ แล้วก็พิมพ์bahttext แบบนี้ ดูนะครับ ผมพิมพ์แบบนี้แล้วกดโอเค เห็นไหมครับ เครื่องจะแสดง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนออกมาให้เรา นะฮะ หากผมต้องการตัวนี้นะครับ มันก็คือตัวที่สอง ก็คือตัว บี สอง นะครับ ผมก็ทำแบบเมื่อกี้ได้นะครับ Formula ตรงนี้ แล้วก็ตรง Formula ตรงนี้ก็พิมพ์เท่ากับ บี สอง backslash star bahttext เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ได้เป็น สี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า เนี่ย โดยที่ข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าผมมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สมมุติว่าเป็น สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ผมสั่งให้เครื่องคำนวณใหม่ได้นะครับ ก็คือมาคลิกสักจุดหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเป็นสีแบบเทาๆเนี่ย Fill Shading เนี่ย ก็กดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น สองพันแปดร้อย กว่าละ นะอ่ะคราวนี้นะครับ มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ กด alternate แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน key เอฟ เก้า นะครับ เราจะเห็นตัวนี้นะครับ ตัว Microsoft Word จะเรียกว่าเป็นตัว field นะครับ ว่าค่าข้างในจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สูตรที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้ก็คือแบบนี้ งั้นเราสามารถ copy ตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนะ copy ตัวนี้มา แล้วก็แปะตรงนี้ แล้วตรงนี้เรารู้ว่าตรงนี้คือ บี สาม ใช่ไหมครับ ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น บี สาม พอเสร็จปุ๊บ ผมก็กด alternate แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน key เอฟ เก้า อีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าคราวนี้สังเกตนะครับ ตรงนี้นี่มันยังไม่ได้อัปเดตให้เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เราก็มากดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า เห็นไหมครับ ตรงนี้ได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ละ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ในกรณีที่ใส่เป็นตารางเนี่ย เราจะเห็นตัว formula ตรงนี้ อ่าคราวนี้ในกรณีที่ข้อมูลไม่ได้อยู่ในตารางบ้างนะครับ เราทำได้อีกสองแบบ แบบที่หนึ่งนะครับ สมมุติผมบอกว่า จำนวนรายได้รวมสมมุตินะครับ ผมเขียนแบบนี้เนี่ย ผมสามารถที่จะใส่แบบ hard code เข้าไปได้ให้ทำแบบนี้นะครับ ผมกด Control แล้วตามด้วยฟังก์ชัน key เอฟ เก้า นะครับ อันนี้นะครับมันจะอนุญาตให้เราใส่ค่าเข้าไปเอง สังเกตนะครับจะเป็นวงเล็บปีกกาที่อยู่ในตัว Fill Shading เทาๆเนี่ย เราก็พิมพ์ด้วย format แบบนี้นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ สมมุติว่าตัวเลขที่เราต้องการแสดงนะครับ รายได้รวมเป็น หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ จะมีเศษสตางค์ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ backslash star แล้วก็ bahttext แบบนี้ดูนะฮะ ก็กดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า หนึ่งครั้งนะฮะ เห็นไหมครับ เราจะได้ตัวนี้ละนะครับ รายได้รวม หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็อีก เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ ลองกด alternate แล้วก็ตามด้วย เอฟ เก้า ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสวิตช์กลับมาเป็นแบบที่เขาเรียกเป็น field code ให้ดูนะฮะ นี่คือวิธีที่สอง นะครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับ โดยปกติตรงนี้เนี่ย เราจะเขียนรายได้รวม แล้วก็แสดงเป็นตัวเลข แล้วจากนั้นค่อยมีตัวข้อความอยู่ในวงเล็บใช่ไหมครับ ผมทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เขียนว่า รายได้รวม สมมุติว่าสมมุติตัวเลขขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วผมวงเล็บไว้แบบนี้ จากนั้นก็กด Ctrl เอฟ เก้า นะครับ เพื่อจะใส่ตัวฟังก์ชันนะครับ เข้าไปนะเราก็ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราจะต้องบอก Microsoft Word ว่าตัวนี้นะครับ เราจะต้องสร้างเป็น bookmark ให้คิดง่ายๆ bookmark ของ Microsoft Word ก็คือการตั้งชื่อตัวแปรให้กับส่วนใดส่วนหนึ่งของข้อมูลนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้แล้วกันนะครับ ผม select ตัวเลขตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาที่ insert แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ bookmark นะฮะ ตรงนี้เนี่ยคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับ พอดีตัว rev เนี่ยผมตั้งชื่อให้กับตัวนี้ไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผมจะตั้งอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเป็น total rev แบบนี้นะครับ add เข้าไปอ่าพอผมทำแบบนี้ได้นะครับ ผมก็มาตรงนี้เนี่ยพิมพ์เท่ากับ แล้วก็ total rev นะครับ แล้วก็ backslash star แล้วก็ bahttext แบบนี้ กดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า หนึ่งครั้ง เห็นไหมครับ ผมจะเห็นตัวตัวนี้เนี่ย ห้าเจ็ดแปดเก้า นะครับ แล้วก็มี ยี่สิบห้า สตางค์ โดยที่ตัวพวกนี้นะครับ ผมสามารถปรับค่าได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมบอกเหลือ ห้าพันห้าร้อย ก็พอนะครับ แล้วตรงนี้เป็น เก้าสิบ ดูนะฮะ เอาแบบนี้ คือเมื่อไรก็ตามที่เรามีการเปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ เราต้องมาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วกดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนไปละนะครับ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ คือสมมติผมบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้ของผมเป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับ ดูนะฮะ ถ้าผมเติมเลขสองเข้าไปข้างหน้า แล้วผมมาตรงนี้ใหม่กดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้มันก็จะแก้ให้นะครับ เป็นแบบถูกต้องนะฮะ หรือว่าตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าจุดสองห้าไม่เอาละ ลบทิ้งไป ก็มาตรงนี้กดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า เห็นไหมครับ ผมก็ได้ตัวเลขพวกนี้ออกมานะครับ งั้นอันนี้คือวิธีการใช้งาน แต่คราวนี้นะครับ โดยปกติงานเอกสารเนี่ย ถ้าเรามีตัวพวกแบบนี้เยอะๆเนี่ย มันคงไม่สะดวกที่ต้องมาคลิกตรงจุดที่เป็นตัว bahttext แล้วกดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เราสามารถจะทำแบบนี้ได้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เดี๋ยวผมปรับตัวเลขตัวพวกนี้นะครับ แล้วผมก็เติมค่าบางค่าเข้าไปนะครับ แบบนี้เนี่ย สังเกตว่าคราวนี้เนี่ยตัวพวกนี้ไม่เหมือนละ โดยที่ตัวเลขพวกนี้นะครับ เราจะมีคอมมาอยู่ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ Microsoft Word เนี่ยดักได้นะครับ สมมติอันนี้เติม เจ็ดห้า เข้าไปด้วยนะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น สองเก้าเก้า แบบนี้นะ เติมคอมมาเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ สมมุติว่าเรามีแก้หลายจุดพร้อมๆกันเนี่ยวิธีการที่แนะนำนะครับ พอเราแก้เสร็จแล้วก็กด Ctrl A หนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นการเลือกทั้งหมด แล้วเราก็ค่อยกดฟังก์ชัน key เอฟ เก้า นะครับ เห็นไหมครับคราวนี้นะครับ ตรงพวกนี้ก็จะถูกแก้นะครับ ตามข้อมูลนะฮะ แบบนี้นะครับ เอาละครับสำหรับเทคนิควิธีการใช้งานตัว bahttext ในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ